กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับการต่อสู้อันแสนดุเดือดในเกมเซเว่นไนกันเลยดีกว่าในระบบอารีนานะครับ ระบบนี้ผมชอบมากครับ เพราะว่ามันแจกของรางวัลเยอะมากในแต่ละอาทิตย์นะครับ ยิ่งเราทำคะแนน ranking ในระบบอารีนาได้เยอะเท่าไหร่ครับจำนวน ruby และโทปาสก็จะยิ่งได้เยอะมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองครับ โอเค เราไปดูกันครับผม นี่ครับเข้าที่ตรงนี้แล้วก็ ขอยกตัวอย่างอันดับของผมนะครับ ในตอนนี้อยู่ที่อันดับ 238 นะครับ แล้วก็คะแนน ranking ใน Arena ผมอยู่ที่ 4,788 นั่นเองทางด้านขวามือ ใต้รูปหัวกะโหลกสีม่วงนะครับผม เราสามารถดูรางวัลได้ตรงนี้ครับ นี่ ถ้าจบซีซั่นนะครับ ผมได้คะแนนอยู่เท่านี้ครับ 4,788 เนี่ย ผมจะได้ รางวัลเป็นนี่ครับ370 ruby กับโทปัสอีก 30 ชิ้นนั่นเองครับ แต่ถ้าผมทำคะแนนได้ถึง 4,900 เนี่ย ก็จะได้ ruby ถึง 400 ชิ้นกับโทปัสอีก 30 นั่นเองครับ บอกเลยครับว่าเกมเนี้ยโอ้ยแจกเยอะจริงๆครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับ ที่ 1 ครับ ได้ถึง 1,000 ruby ครับ แล้วก็โทปัสอีก 100 ครับ บอกเลยครับว่า ถ้าเทียบเป็นเงินจริงครับ เยอะมากครับ ก็อย่างเช่นนี้ครับ เดี๋ยวผมเอาไว้ดูครับเนี่ย เมื่อกี้มันแจก1,000 ruby ใช่ไหมที่ 1 ครับนี่ครับ ถ้าเราเติม เงินถึง 3,300 กว่าบาทเนี่ย เราจะได้ ruby 1,100 กับ 100 โทปาสครับ นี่ครับมันแจกทีประมาณ 3,000 บาทเลยทีเดียวครับ ไม่ใช่น้อยครับ แล้วก็ไอ้รางวัลระดับ อารีนาระดับ 4,300 ขึ้นไปนะครับ รูปหัวกะโหลกสีม่วงเนี่ย จะได้ ruby มากกว่า 340 นะครับ ก็คือว่า ระดับ 4,300 เนี่ย มีเป็นพันๆคนนะครับ เป็นพันคนจริงๆครับ เพราะฉะนั้นเกมเนี่ยแจกไม่น้อยครับ แจกเยอะมากครับ 300 กว่าชิ้น ruby 300 ชิ้นนี่ตีไปประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมดูก่อนครับ ประมาณ 1,000 บาทครับ เนี่ยผมดูจากตรงนี้นะ อันนี้มันแจกโทปา32 ชิ้นไว้ ก็ประมาณเกือบ1,000 บาทแล้วกัน โอเคนะ ก็ใจป้ามดีครับ ผมชอบเนี้ย วิธีได้รับรางวัลครับ ก็คือว่ามันจะตัดยอดทุก 11 โมงในวันจันทร์นะครับผม อันนี้มันเขียนว่า4 นาฬิกาก็คงเป็นเวลาในเซิร์ฟเวอร์นะ แล้วก็หลังจากผ่านไป 2 ชั่วโมงเนี่ย ก็จะเริ่มใหม่ในเวลา 6 นาฬิกา นี่ก็คือเวลาบ่ายโมงในประเทศไทยนั่นเองครับ ก็ประมาณนี้แหละ ก็คือถ้า เรามีระดับ ranking ที่ เราพอใจแล้ว แบบว่ากลัวตกนะครับ ก็แนะนำให้ไม่ต้องเล่นต่อนะครับ สมมุติว่าผมได้ 4,601 คะแนนอย่างเงี้ย กลัวตกคะแนนเนี่ย ถ้าผมคะแนนตกตอน ที่มันปิดซีซั่นพอดีเนี่ย ได้ 4,599 อย่างเงี้ยครับ ก็จะได้รางวัล340 ruby ครับ หายไป 30 นั่นเองครับ มาพูดถึงเรื่องการได้คะแนนในอารีนากันครับ ก็คือง่ายๆเลยครับ ต้องชนะนะครับ ถ้าเราสุ่มไปเจอทีมไหน ถ้าเราชนะเราจะได้คะแนนประมาณ 10-30 คะแนนประมาณนี้นะครับ ยิ่งคะแนนเรามากกว่าเขาเท่าไหร่ แล้วเราไปแพ้เนี่ย คะแนนก็จะติดลบเยอะเท่านั้น ถ้าเราคะแนนน้อยกว่าคู่ต่อสู้เนี่ย แล้วเราดันชนะครับ คะแนนที่ได้ก็จะได้มากกว่าเดิมนะครับผม โอเคนะ อย่างเช่นตอนนี้ครับ นี่ครับ ถ้าผมกดเริ่มเกมในตอนนี้ มันจะสุ่มไปหาคู่ต่อสู้ที่อยู่ในระดับ ranking ประมาณผมเนี่ย ก็คือรูปหัวกะโหลกสีม่วงนะครับ คะแนนระดับ 4,300 ขึ้นไปนะครับ จนถึง 5,000 เลยทีเดียวประมาณนี้เลยครับ ก็จะเจอคู่แข่งที่ค่อนข้างจะโหดหินมากครับในระดับนี้นั่นเองครับ โอเค ทีมที่ผมจะใช้ครับ เป็นเบลิก้าครับ วางหลังเลยครับ ส่วนแผนการเล่นก็อัปเกรดให้เต็มครับ อัปเกรดเต็มแล้วก็ จะได้พลังโจมตี 100% ครับ อีกเท่าหนึ่งนะ แล้วก็ด้านหน้าก็ได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นตัวละ 10% มาดูของในแต่ละตัวที่ผมใส่กันบ้างครับ เบลิก้าตัวแรกครับ เป็นตัวที่ผมวางไว้ท้ายสุดครับ ก็คือเน้น damage จากตัวนี้ครับ ใส่ไม้เท้า เพิ่มความเร็วกับ critical ครับ ส่วนเครื่องป้องกันก็ใส่พลังชีวิตกับบล็อกนะครับผม อีวานครับ limit break จนเลเวล 40 แล้วครับ ใส่ อาวุธ ปืนไรเฟิลส่องแสงเนี่ย critical แล้วก็ดาบแห่งความตายบวกความเร็วนะครับ แล้วก็เครื่องป้องกันเนี่ยใส่ตอบโต้ไปครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแทงครับ มันโจมตีมันโดนโจมตีเยอะอยู่แล้วครับ เมื่อโดนโจมตีก็มีโอกาสสวนกลับนั่นเองครับ แล้วก็อีกชิ้นก็เป็นบวกเลื่อนนะครับ รีน่าของผมครับ ใส่ไม้เท้าที่ค่อนข้างแรงครับ280 กับ 280 เท่ากัน แต่ว่าใส่ความเร็วกับ critical ครับ เครื่องป้องกันเป็นเลือด 2 อันเลยครับผม เป็นอุปกรณ์จากถ้ำมังกรนั่นเอง ส่วนสไปค์ของผมเนี่ย ใช้ อาวุธจากถ้ำมังกร 3 ชิ้นครับ 320 กับ 280 เป็น crit กับเร็วเป็นส่วนมากที่ผมใช้นะฮะ แล้วก็เครื่องป้องกันเป็นเลือดกับล็อกเช่นกันครับ ส่วนตัวสุดท้ายครับเมย์ครับผมใส่อุปกรณ์เซเว่นไนท์เนี่ยครับ มีความเร็ว 25% แล้วก็3ง่าม2แสงครับ บวก critical ครับ ทุกตัวที่ผมใช้ส่วนมากจะ crit กับเร็วทั้งนั้นเลยฮะ แล้วก็บวกพลังชีวิต 840 กับ 765 ครับ โอเคครับ ไปดูกันครับ มาลุ้นกันครับว่าผมจะชนะกี่ตาครับ ใน 5 ตาผมจะเล่น 5 ตานะครับผม โอเค ไปลุยกันเลยฮะ โอ้ย เจอ คู่แข่งที่ โอ้โห ค่อนข้างสาหัสแล้วครับ คะแนนอารีนาถึง 4,900 ครับ ถ้าผมชนะได้เนี่ยก็จะถือว่า ดีใจมาก เพราะว่าคะแนนระดับ 4,900 เนี่ย ถือว่าโหดสาหัสเลยทีเดียวครับ อ้าว โอเคครับ รีน่าครับ buff เพิ่ม damage การโจมตี อ้าว โดนท่าขอนไม้ของเจ้าเรครับ ท่านี้ผมไม่ค่อยชอบเลยครับ เกลียดมาก <laughs> ปกติโดนที โอ้โห ครึ่งหลอดครับผม โรดี้ฝั่งตรงข้ามครับกลางโล่แล้วครับเดี๋ยวอีวานก็น่าจะกลางตามอ้าวมันกลางไปแล้วนี่หว่าครับขออภัย โอเคครับเมย์ใช้ท่าปืนเป็ดเนี่ยถือว่าแรงมากนะฮะท่านี้ครับถ้าอยู่แถวหลังเนี่ยแรงแบบว่าทีเดียวนอนอะ เอาแล้วครับเบลิก้าของผมครับใช้ท่า Meteor ครับเผาไฟซะครับ ยังได้ลุ้นฮะอาจจะชนะก็ได้ครับมาลุ้นกันฮะ อ้าวแช่ติดด้วยครับเยี่ยมไปเลยครับไปแช่เดนโลนติดนะครับ ท่าของเรครับ ฮิลซะรีน่าฮิลครับทุกตัวครับ เอาแล้วครับเบลิก้ามันสวนแล้วครับแต่เบลิก้าของเขาครับอยู่แถวหน้าครับ ความแรงในการโจมตีก็จะไม่เพิ่มขึ้นเหมือนตอนที่อยู่แถวหลังนั่นเองครับ ไอ้ยารูดี้มาตัด buff ของ อีวานซะแล้วครับแล้วก็ติด stun ด้วยครับ อึดใช้ได้เลยนะเนี่ยเอ้า เกลียดท่านี้มาก ยังไม่มีใครนอนครับผม ได้ไหมครับเนครับ โอ้โหรูดี้ของเขาอึดจริงๆครับ ตีตั้งนานครับเลื่อนลดไปหน่อยเดียวครับ ก็รูดี้นี่เหนือกว่าอีวานเยอะครับผม เป็นตัวแท้งเหมือนกัน โอ้ย อีวานผมยังติด stun อยู่เลยครับ เบลิก้าผมยังไม่ใช้ท่า skill บนนะฮะ ใช้ท่า skill บนจะแรงกว่านะครับเอาแล้วครับบนทีเดียวใช้เลยครับเยี่ยมมากครับ โอ้โหขนาดแรงนะเนี่ย <laughs> ยังเสียน้อยเลยครับไม่ถึง500ครับ โอ้โหเรของทีมเขานี่ใช้ skill บ่อยเหลือเกินครับแบบนี้ ผมตกที่นั่งลำบากเลยครับ แช่ยังไงก็ไม่ติดครับรูดี้ครับมันป้องกัน debuff ทุกอย่างครับโอ้ย ฮิวหน่อยครับ ตกที่นั่งลำบากสุดๆแล้วครับ ต้องลุ้นนะครับยังมีโอกาสอยู่นะครับนิดนึงครับ เพราะว่าเดนโลของเขาเนี่ยโดนสไปเนี่ยแช่แบบว่าใช้ท่า 230% ครับจะแรงมากเวลาน้ำแข็งแตกเช่นกันครับ โอ้โหใช้ท่าสี่รอบแล้วเนี่ยเจ้าเรนะครับ แต่ได้ buff รีน่า heal อยู่ครับทุก turn นะครับ โอ้ยอีวานผมจะไปเลยครับ แม่งยกโล่อีกครับ โอ้ยสไปผมนอนไหมเนี่ย โอ้ยไม่รอดครับผม ไอ้ยะเบลิก้าผมตัวแล้ว โอ้โห ออกไป5ท่าแล้วเนี่ยเจ้าเรของเขาเนี่ยโอ้ยหมดกันครับเรของเขานี่ออก skill 5รอบเลยทีเดียวครับผมก็ต้านทานไม่ไหวก็แพ้ไปในตอนแรกครับในตาแรกครับขอไปลุยกันต่อครับผม เจอคุณบอสนะครับผมขออ่านว่าบอสแล้วกัน คะแนนอารีนาระดับ 4,600 ครับอันนี้ถ้าผมแพ้ขึ้นมาเนี่ยจะเสียคะแนนประมาณ20คะแนนนะครับ ถ้าผมกะคำนวณเอามั่วๆนะ ก็ขอให้ผมชนะแล้วกันครับผมยังไม่เคยขึ้นระดับ 4,800 เลยนะเนี่ย ขอฟุกๆหน่อยก็ได้ครับ โอเคครับตั้งรับครับรูดี้ของเขาครับ อีวานของผมก็ยกโล่เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วครับยกก่อนรูดี้ของเขาอีก <laughs> โอ้ยเจฟครับผมโอ้ยเจฟอยู่แถวหน้ายังไม่เท่าไหร่ครับเจฟแถวหน้านี่ยังแรงไม่พอครับถ้าเจฟอยู่แถวหลังแล้วก็มีไอรีนกับเดนโลเนี่ยโอ้โหอันตรายมากครับ เป่าทีนี่แทบนอนทุกตัวครับ โอ้ยเมย์ใช้แต่ท่าปืนเป็ดนะครับอันนี้ไม่ใช่เป็ดแล้วเป็นตัวอะไรวะ <laughs> ใส่ชุดคริสต์มาสนะครับไม่ใช่เป็ดแล้วฮะ เอาเลยครับ เอาเบลิก้าผมสอยแล้ว ก็ของเซเว่นไนท์ที่ผมใช้ครับมีเพียง ใส่ของเมย์ตัวเดียวเท่านั้นครับตัวอื่นไม่มีครับผมเลื่อนขั้นอุปกรณ์ไม่เคยได้เซเว่นไนท์เลยครับเอ้ยไม่ค่อยได้เซเว่นไนท์ครับ ดวงไม่มีจริงๆครับผม แชร์ติดไหมครับเมย์ครับ ไปแล้วครับเมย์ครับแข่งเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้มันแข่งไอ้นี่มากกว่าแข่งเบลิก้าครับ <laughs> นี่ครับท่าปืนของเมย์เนี่ยจะทำให้การโจมตีกายภาพของศัตรูครับลดลง 40% ไอ้ยะเวรกรรม แย่แล้วครับตอนนี้ผม เลือดน้อยกว่าแล้วครับ โอ้ยโดนเจฟสทอนนะครับ รูดี้เนี่ย มีใครแข่งไหมครับมีใครแข่งไหมโอ้โหไม่มีสักตัวครับไอตัวล่างแข่งนั้นแข่งตั้งแต่เทิร์นที่แล้วนะฮะ สงสัยผมจะแพ้แล้วเนี่ยมีแววครับ <laughs> โอ้ยจะชนะไหมเนี่ยโอ้ออกคลิปบางทีชนะหน่อยแต่อ้าว ตีเจฟซะแรงผมก็นอนสิครับ ก็ยังสูสีอยู่ฮะ เบลลิก้าของฝ่ายศัตรูนอนไหมครับไม่นอนครับโอ้โหไม่ติดครีนะครับ ไอ้ยะเฮียวหน่อยดีมากครับมีโอกาสชนะแล้วครับตอนนี้เลือดผมเยอะกว่าแล้วฮะ ดีมากครับจัดไปครับ โอ้ยโอ้โหโดนตัวแรกอีกครับนึกว่าจะไป หวดเบลิก้าครับ นั่น เบลิก้ามา skill บนใส่เราแล้ว ยังทนได้อยู่ครับ เบลิก้านอนซะเรียบร้อยครับผมชนะแน่นอนตานี้ครับ เพราะว่า ป้องกันเวทของเบลิก้าฝั่งนู้นไม่มีเลยครับถ้าเบลิก้าผมยิงทีเนี่ยจะเสียเลือดเยอะมากครับ ตอนนี้มั่นใจแล้วครับว่าชนะมาถึงในตอนนี้นะฮะ โอ้ยเสียวโว้ย <laughs> ยิงทีนี่ถ้าติดคลิปมีโอกาสนอนเหมือนกันนะเนี่ย ก็จะเสียเวลารูดี้หน่อยครับ เพราะว่ามันถึกจริงๆครับ ยกโล่ทีเนี่ยป้องกันอีก 80% ครับ แต่เจ้าอีวาเนี่ยป้องกันแค่ 50% ครับ ต่างกันครับ แถม skill ต่อเนื่องของรูดี้เนี่ย กัน 60 อีวาน 50 เท่านั้นครับ ปิดฉากได้แล้วครับ รูดี้ยังไม่นอนอยู่ดีครับ มันอึดครับ เห็นไหม โอเค อ้าว ยังไม่นอนอีก <laughs> ถึกเหลือเกิน โอ้ย เสียเวลาครับ เวลาเกือบหมดครับ เหลือ 2 นาทีครับผม โอเค ตาที่ 2 ผ่านไปครับ ผมก็ได้รับชัยชนะมาครับ ก็จะได้คะแนนประมาณ 66 คะแนนมั้ง 15 ฮะ แหม เดาเกือบถูกเลยครับผม ตาที่ 3 ครับ มาดูกันครับ จะเจอระดับ โอ้โห ระดับเดียวๆกันเลยครับเนี่ย 4,775 กับ 4,789 ครับ คุณมอนสเตอร์เลข 4 นะครับ แหม ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าครับ ทีมของเขาครับใช้ โอ้ย มี S level 34 ด้วยครับ มันจะลดพลังป้องกันของผมอีก 50% ครับ ผมเกลียดมากเลยครับ เวลาเจอ S เนี่ย ผมจะฮิวมันไม่ขึ้นครับ เอ้ย จะฮิวให้ตัวเองไม่ขึ้นครับ เพราะว่าถ้ามันใช้ท่าดาบ โจมตีทั้งฉากเนี่ย มันจะตัดฮิวผมไป 80% ครับ แบบว่าโหดมากอะ เกลียดมาก ฮิวซะ อ้าว ยังไม่ฮิวอีกครับ แหม งกไปไหนครับ ฮิวก็ได้ครับ ผมไม่ว่าอะไรหรอก เอาแล้ว โอ้ย ท่านี้เลยครับ เมื่อโดนท่านี้แล้วจะฮิวไม่ขึ้นครับ จาก 600 กว่าเหลือ 100 กว่าเห็นไหมครับ จากตัวละ 600 กว่านะครับ ดูครับ เหลือแค่ 140 160 เท่านั้นครับ ผมต้องเอา S มันให้นอนให้ได้ครับ ไม่งั้นพลังป้องกันของผมก็ลดลง 50% อย่างนี้เรื่อยไปครับ ทำให้เวลาโดนโจมตีเนี่ยเสียเยอะมากครับผม ติดสตันไหมครับ ติดไหม เยี่ยม แต่ว่าก็เท่านั้นละมั้ง เพราะว่ามันใช้ skill ไปหมดแล้วอะ S อะ ถ้าติด stun แนะนำให้ติดไอ้นี่ดีกว่าครับ เดนโลนนะครับ จะคุ้มกว่าครับ อ้าว แข่งเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ก็ยังได้ลุ้นฮะ แต่ผมมีข้อเสียเปรียบตรงที่ ตอนนี้ฮิวแล้วได้เลือดน้อยมากครับ buff ของเจ้าเอสเนี่ยยังติดอยู่บนหัวทุกตัวนะครับผม โอ้ย อ้าว ยกโล่อีก เอาเข้าไปกลัวตายหรือไงอีวานเอ้ย ไอ้ยา <laughs> โดนตัด buff ซะแล้วครับ นานไงกูว่าแล้ว <laughs> ต้อง buff โอ้ยโจมตีมันสิ โอ้ย ตอนนี้เลือดก็น้อยกว่าฝ่ายตรงข้ามไม่เท่าไหร่ครับ นี่เห็นไหมครับว่าฮิวเบาครับ ไป ดีมากครับเมย์ผมไม่ใช่เมย์ผมครับเมย์เขานอนซะแล้วครับ เดี๋ยวเวลาน้ำแข็งแตกครับก็จะเสีย damage ด้วยครับสำหรับฝ่ายตรงข้ามครับเป็นการใช้ skill ของสไปค์นั่นเองครับ ถือว่าอัปเกรดมาแล้วเก่งขึ้นเยอะครับ ถูกใจผมมากเลยครับสไปค์ในตอนแรกเนี่ยยังไม่ค่อยเก่งครับ ดีมากตีมันเข้าไปครับเคกหัวมันเข้าไป เบลิก้าฝั่งนู้นยังไม่นอนครับเพราะฉะนั้นยังมี buff ป้องกันเวทของเบลิก้าอยู่นะครับ ก็คืออารีนาทุกทีม จะมีเบลิก้าสัก 90% ครับส่วนที่เหลือก็จะมี จะเอาไอ้นี่ลงแทนครับเอสปาด้าครับเพราะว่ามี buff ป้องกันเวทเหมือนกันครับ เอาลูดี้นอนได้แล้วก็จบครับเพราะว่า พลังป้องกันของทีมฝ่ายตรงข้ามหายไปอีก 60% ครับ ถ้าลูดี้เขานอนเมื่อไหร่ครับ รู้เรื่องครับ แต่ตอนนี้ผมติดใบอยู่2ตัวครับผม แต่ไม่เป็นไรครับอีวานผมยังเลือดเยอะอยู่ครับเพราะว่ารีน่าฮิล ตลอดครับผม นอนไหมครับ โอ้ยไม่นอนแต่ติดมือครับพอกันแหละ <laughs> โอ้ยตอนนี้ชนะน่าจะชนะครับผม ผมโชคดีมากเลยที่มันแช่แข็งติดหลายตัวครับนี่แหละครับเป็นพิษสงของเจ้าสไปค์นะครับ ถ้าแช่ไม่ติดอาจจะแพ้ก็ได้ครับ ตอนนี้ผมได้เปรียบอยู่เยอะครับผม เนี่ย skill เติมเลือดก็ยังไม่ได้ใช้ครับ ใช้ซะ อ้าวลืมไปครับว่ารีน่าผมติดใบอยู่ครับเลยใช้ไม่ได้อ้าวลืมไปโอ้ย ก็ถือว่ายังได้เปรียบอยู่ครับ ดีมากนอนไหมครับ เยี่ยม เอาแล้วเอาแววครับเหลือเอสพระเอกของทีมนั้นครับผม แต่ว่าพลังป้องกันของเอสไม่มีเลยครับเพราะลูดี้หลับไปแล้วครับก็พลังป้องกันหายไป 60% ก็ไม่น่า <laughs> ตอกย้ำชัยชนะครับผมติดสตันด้วยครับแบบนี้ชนะใสแจ๋วครับโอ้ใช้เวลาเยอะมากครับตานี้ครับ เรียบร้อยโอ้ยคะแนนผมถึง 4,800 ครั้งแรกเลยนะเนี่ยดีใจมากเลยครับ มีหลายคนก็ถามผมมาเยอะเหมือนกันครับว่าเติมไปเท่าไหร่แล้วบอกตรงครับว่าเติมกล่องเมย์ไป2รอบครับกล่องเมย์168 บาท2รอบแล้วก็ เติมแบบ270ไปอีก2รอบครับอีก540ก็คำนวณเอานะครับว่าผมเติมไปเท่าไหร่ครับไม่เกินพันนะครับผม ก็คือผมเน้นการขยันเล่นครับขยันเล่นแล้ว ตัวที่เรามีก็จะแกร่งขึ้นนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเราเติมตังค์เนี่ยก็ เราจะปั้นตัวได้ไวกว่านั่นเองครับ โอเคทีมต่อไปครับ เจอระดับ 4,700 ครับ เป็นทีมไม่รู้ว่าประเทศอะไรครับ ภาษานี้ครับ อ่านไม่ออกครับผม โอเค ผมเปิดด้วยเบลิก้าเผาไฟครับ อันนี้ก็เป็นตาที่ 4 ใช่ไหมถ้าผมนับไม่ผิดครับ ตาที่ 4 ครับผม โอเค รีน่า buff เพิ่ม damage ให้ทั้งทีมครับ ทีมของเขาครับ ไม่ใช้เบลิก้าครับ แต่ว่าใช้เอสปาด้าแทน จัดเต็มครับ ไปครับ อีวานบอกกลัวตายครับ ยกโล่อีกแล้วครับ ก็คือถ้ายกโล่มันจะเพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเองอีก 50% นั่นแหละ <laughs> อ้าว เบลิก้าผม โอ้โห ตานี้ hot form นะเนี่ย ปล่อย skill ออกแต่แรกๆเลยครับ เยี่ยมครับ นานๆมันจะเป็นอย่างนี้ทุกทีครับผม เพราะว่าส่วนมากเนี่ย <laughs> มันจะยืนเคารพธงชาติอย่างเดียว โอ้โห กว่าจะออก skill เนี่ยช้ามากครับ อันนี้ก็ถือว่าดวงดีครับ แต่ว่าจะชนะหรือเปล่านี่อีกเรื่องครับ ไม่ได้หมายความว่าผมจะชนะเสมอไปครับ เบลิก้าออก skill แต่เนิ่นๆนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเทียบพลังชีวิตเนี่ยผมได้เปรียบอยู่นั่นเองครับ โอ้ย อีวานติดเดย์ครับ เลงถ้าถูกตัวเลยนะ เพราะว่าอีวานเนี่ยโดนขจัด buff ของสไปค์ทิ้งไปครับ ทำให้มันติดเดทนะครับ อ้าว แช่แข็งติดอีกแล้วครับ เยี่ยมมากครับสไปค์ แต่ว่า ดันแช่ลูรี่ไม่ติดครับ ลูดี้อยู่ข้างหลังครับผม แช่ไม่ติดทำให้มีโอกาสออก skill ได้สูงมากครับ เหลือไม่กี่ตัวในทีมนั้นนั่นเองครับ นั่นไงครับ จะเสียเยอะขนาดไหน โอ้ย จุกเลยครับผม ฮิวซะ ก็ประมาทไม่ได้ครับ อย่างที่บอก เอา มาเร่ง turn buff อีกครับ skill heal ไปหายไป 3 ตัวครับ โอ้โห ไปยิงรูรี่ เวรกรรมครับ ไร้ค่ามากครับ รูรี่มัน มี buff ป้องกันกายภาพครับ เราต้องใช้เวทโจมตีมันเท่านั้นถึงจะเสียเลือดใน 3 turn แรกครับ โอ้โห อีวานวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ตีติด stun หลายรอบเลยทีเดียวครับ เยี่ยมมากครับ top form มากเลยจริงๆครับ จัดไปครับ ชมหน่อยยกโล่ <laughs> จะยกโล่ทำไมบ่อยๆเนี่ย ไม่ชอบเลยครับ เสีย turn ครับผม เอาเลยครับ เดทเริ่มทำงานครับ เสียเลือดจาก buff เดทครับเมื่อกี้ครับ นิดหน่อยครับ ไปครับ ลูดี้นอนเมื่อไหร่จบเมื่อนั้นครับผม เพราะว่าฝั่งนู้นโดนแช่อีก 3 ตัวครับ เมื่อน้ำแข็งแตกก็เลือดก็น่าจะใกล้กันหมดทุกตัวนะครับ เอสปาด้าของเขานอนไปแล้วครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ไม่มีป้องกันเวทแล้วครับทำให้เบลิก้าผมตีแรงขึ้นนะครับผม เยี่ยมมากโอ้โหตอนนี้เลือดผมเยอะมากจริงๆครับ เยี่ยมไปเลยครับ นั่น <laughs> โคตรสงสารอีวานเลยครับตอนนี้ <laughs> โดนอยู่ตัวเดียวครับผม โอเคลูดี้เขาจะนอนแล้วเรียบร้อย ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวครับ นั่นครับนั่นครับนั่นลูลี่ เล็ง3เป้าครับ ตายไหมครับเยี่ยมครับไม่เหลือครับ น้ำแข็งแตกไม่ตายครับ เมย์ครับ เฮ้ย4-2ครับตอนนี้ผมว่าก็น่าจะชนะอยู่ครับ ไม่ตายครับ อ้าวผมตายแล้วเนี่ย โอ้ยังเหลืออยู่ครับแหมนิดหน่อยครับโอ้ยสไปค์โกรธครับบังอาจยิงกรูเหรอนี่จัดไปครับนอนซะ อ้าวเหลือลีน่าครับจบ จบครับตอนนี้ชนะแน่นอนเยี่ยมมากๆเลยครับ โอเคครับชนะ3ตาแล้วใช่ไหม ตาสุดท้ายครับมาชมกันครับผมจะชนะอีกไหมครับผม ก็ถือว่าฟอร์มดีมากเลยนะเนี่ยปกติระดับ 4,600 ขึ้นไปเนี่ยผมจะมีแพ้เป็นส่วนมากครับ เจอใครครับคุณ อ่านไม่ออกอะเลไวเหรอ <laughs> น่าจะไม่ใช่คนไทยมั้งครับเนี่ย เลไวครับใช้เบลิก้ายืนหลังแล้วก็มีเจฟ เฮเวนเนียรูดี้แล้วก็จินครับ เลเวลค่อนข้างจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับในระดับนี้ผมก็อาจจะชนะก็ได้ครับมาลุ้นกันครับจะชนะหรือเปล่าครับ เอามาตัด buff ของสไปค์ทิ้งครับ ทำให้ไม่มีการสถานะแล้ว โอ้โหอีวานตะอีวานวันนี้ครับโอ้โหติด stun ทุกดอกเลยครับเยี่ยมมากๆครับ น่าชมหน่อยเดียวยกโล่อีกแล้วครับประจำครับไม่ยกได้ไหมเองเนี่ย เองไม่ยกเองก็อึดอยู่แล้วอ่ะ นั่นสไปค์ติดมึนไหมเนี่ย ไม่ติดครับผมรอดไปครับมีสไปค์เพียงตัวเดียวที่ไม่กันสถานะนะครับในตอนนี้ เอาผลัดกันเผาครับแต่ผมติดเผาแค่สไปค์ตัวเดียว เฮ้ย เผลอแป๊บเดียวเบลิก้าผมจะตายเลยเว้ย ประมาทไม่ได้ครับ อย่าตายนะหนูเอ้ย แช่ติดไหมครับขอให้แช่เบลิก้าติดครับติดไหม โอ้ยติดด้วยโอ้โหโคตรสุดยอดอะสไปค์วันนี้ก็โชว์ฟอร์มเหมือนกันนะเนี่ย ก็คือว่าตัด การโจมตีของเบลิก้าไปได้เลยครับเยี่ยมมากโอ้โห ติดมึนทุกดอกครับ เอาแหละครับจินใช้ท่าโจมตี 500% ครับ นี่เนี่ย 500% นะครับ เจอตัดการโจมตีเข้าไปครับ ด้วยปืนของเมย์ครับ <laughs> ตอนนี้พูดจริงๆครับก็มีสิทธิ์ชนะอีกแล้วครับ ดวงดีนะเนี่ยปกติเบลิก้าผมเนี่ยจะนิ่งมากครับ แต่ตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่แต่ว่าตัวอื่นก็โชว์ฟอร์มได้ดีครับ อย่างเช่นอีวานอย่างที่บอกครับ อีวานนี่ติด stun ตลอดเลยครับ ปกติมันจะไม่ค่อยติดนะฮะ อย่างอีวานกับสไปเนี่ย สไปนี่ก็แช่ติดหลายตัวเลยครับในรอบนี้ครับ ไปครับผม ไปแล้วครับเจฟ เจฟนอนแล้วครับ รูดี้กลัวตายครับผม <laughs> อ้าวลีน่าก็กลัวตายครับนี่ฮิวให้ทีมครับผม สไปผมยังมึนอยู่ <laughs> จินท่าทางจะไม่รอดแล้วครับ เลเวล 34 อาจจะต่ำไปหน่อยครับ เพราะว่าระดับ 4,600 เนี่ยมันจะค่อนข้างโหดครับ สงสัยลองทีมนะครับ ทีมนู้นนะฮะ ยังไม่เอาจริงนะดูจากตัวละครนะครับ เพราะว่าระดับ 4,600 ส่วนมากนะครับ จะมี 40 ขึ้นหลายตัวนะครับ ยิงไป นอนไหม เรียบร้อยครับ หลับนิทราซะ โอ้ยดวงดีจริงๆครับ ปลื้มครับ ปลื้ม <laughs> ได้ลุ้น 4,900 เหมือนกันนะเนี่ย ก็ถ้าได้ 4,900 ก็โชคดีไปครับ ถ้าสมมุติว่าผมได้ 4,900 จริงๆนะครับ ก็จะหยุดไว้แค่นั้นครับ แล้วก็รอรับรางวัลในวันพรุ่งนี้นั่นเองครับ พรุ่งนี้วันจันทร์นะครับ บริก้าสวนกลับแล้วแต่ว่าก็เท่านั้นแหละครับ เพราะว่าตัวของฝ่ายนู้นครับเหลือน้อยแล้วครับ แล้วก็ อีกตัวยังน้ำแข็งไม่แตกครับทำให้เบลิก้าโดนลุมนะครับ ก็การแช่แข็งของสไปค์ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ แช่แข็งแล้วเราไม่สามารถโจมตี มันได้ครับ ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถหยุดการโจมตีของศัตรูได้เช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีธรรมดาด้วยครับ เรียบร้อยครับ ชนะ 4 แพ้ 1 นะครับผม โอเค ผมถูกใจมากๆเลยครับ ในการเล่นอารีนาใน5 รอบที่ผ่านมาเนี่ย ปกติจะไม่ชนะติดต่อกันขนาดนี้ครับ ส่วนมากจะชนะแล้วก็แพ้ ชนะแล้วก็แพ้ ไม่ก็แพ้รวดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ โอเค ก็เนี่ยครับ ลองกดที่เครื่องหมาย question mark นะครับ นี่ครับมันเขียน อันนี้อ่านไปแล้วนี่หว่า นั่นแหละ มันเหลือเวลาจบซีซั่นอีก 11 ชั่วโมง ก็คือพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับ นั่นแหละ เมื่อจบซีซั่นแล้วเราก็จะได้รับรางวัลเวลาบ่ายโมงของทุกอาทิตย์นั่นเองครับ ก็เป้าหมายของผมในอาทิตย์นี้เปลี่ยนไปแล้วครับ เป็น Ruby 400 ชิ้นครับ คะแนนต้องให้ได้ 4,900 ขึ้นไปครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ การต่อสู้สนุกๆแบบนี้ครับ บอกเลยครับว่าถ้าใครได้มาเล่นติดใจแน่นอนครับ ได้ลุ้นนะครับ เพราะว่า skill ในแต่ละครั้งที่เราเล่นในระบบนี้ครับ เราไม่สามารถกดใช้เองได้ครับ มันจะสุ่ม random นะครับผม ถ้าเราได้ skill ดีๆ ก็จะชนะ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็เป็นตัวอย่างในการเล่นเกมนี้ให้สนุกนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ลาไปก่อนครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับผม